สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามเมื่อในบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมีกระตรงเสาร์วันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 พี่น้องมื้อนี้อากาศขมุกขมัวเนาะพี่น้องเนาะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็ประกาศว่าสิมีฟ้ามีฝนแล้วพี่น้องในช่วงนี้เนาะช่วงสัปดาห์นี้ก็ให้ระมัดระวังพายุฝนคันฝนฤดูร้อนมันก็ต้องแห้งแน่แล้วพี่น้องเนาะก็ต้องระมัดระวังกันทั้งลมทั้งฝนเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาฮู้ข่าวก่อนเฮาระวังไว้ก่อนก็ดีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันบ่ทันมาตามนัดเด้พี่น้องเพิ่นว่าสิมาแต่เมื่อวานก็ยังบ่เห็นแต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะตกแล้วแต่ว่าทางร้อยเอ็ดยโสธรบ่ทันตกเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องรอกันไปอีกเทื่อนึงฮ้อนอากาศร้อนๆก็ ตักเตือนกันอีกครั้งนึงเนาะพี่น้องเนาะเตือนกัน การเสียงัวออกรามออกแดดก็ให้ระมัดระวังทั้งงัวทั้งคนเนาะพี่น้องเนาะ heat stroke หรือโรคลมแดดอาจจะเกิดขึ้นได้กระทันหันได้พี่น้องเนาะส่วนใหญ่ก็เกิดกับ วัยกำลังทำงานวัยกำลังเลี้ยงงัวเฮานี่แหละพี่น้องเนาะมันเป็นแล้วมันก็อันตรายเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องระมัดระวังกับของออกแดดก็ให้ ออกแต่พอประมาณอย่าออกนานพี่น้องเนาะอยู่บ่เกิน28นาทีเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเฮาก็ระมัดระวังกับของเอาเองนะครับผมโรคนี้มันเป็นโรคลมแดดเหงื่อบ่ออกเด้พี่น้องบ่ฮู้ว่ากับของฮ้อนบ่ฮ้อนเหงื่อบ่ออกก็ให้ระมัดระวังโลดพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้สิมาเปิดราคางัวกับเพิ่นมาขออนุญาตราคางัวสายเท่าเพิ่นขออนุญาตครับผม
เอาแม่ ครับ
แม่สาวนี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สาวตัวละ12,500
12,500พี่น้องนี่ จักโตนี่บ่ ไล่ละบ่หาโตนี่บ่
หาตัวหาตัวแมน
ไล่ละ12,500เบิด
แมนแมน้
โอ ยพี่น้องต้นโต
หนึ่งสองสามสี่ห้า
3 4 5 โอ้หาโตไล่ละ12,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ตัวนี้ 10,500
พอ นี่10,500น้อยกว่าหมู่10,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ้าวเริ่มจาก10,500
กับตัวแม่มันนั่น 12 12,000
แม่เท่าไหร่ 12 12,000ซื่อๆพี่น้องโตต่อไปแม่นอยู่บ่
บ่แม่นครับ
12 12,500บุ้ยงัวเพิ่นพี่น้อง
ตัวนี้ 15,000
10,500 อันนั้น12
12
10,500 เด้พี่น้อง
ตัวละ 10 10 12,500มีสี่มีห้าตัว
มีหาโตไล่ละ12,500มีหาโตพี่น้องนี่สีสนิมพี่น้องแม่สาว12,500ได้พี่น้องนี่12,500เบิ่งเอาพี่น้องมีแตะโตงามนี่ตัวนี้เฮ็ดเขามาแล้วเรียบร้อยก็12,500คือกัน12,500ได้พี่น้องตัวนี้นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา ท้ายสูงประมาณ100เกือบ130เบิดทุกตัวแล้วพี่น้องนี่12,500นี่ก็12,500เนื้อหนังดีสีเท่า นี่ก็12,500พี่น้อง นี่ไล่ที่4ไล่ที่5ก็12,500เพิ่นเปิดใส่กันเลยพี่น้อง12,500หมดเลย12,500ต่อเอาต่อใส่กันเอาไปเป็นชุดเขาเอิ้นว่าชุดตั้งฟาร์มได้เนาะ เอาไปตั้งฟาร์มได้เลยพี่น้องมีแต่สูสีกันไล่ละ12นี่5ตัว10,000กับ500เนี่ยตัวหนึ่ง
ครับผม
12,000ซื่อๆนั่นตัวหนึ่งพี่น้องโอ้ยพี่น้อง
เทิงแล้วทับแล้ว
ร่วมแล้ว7ตัวเอาไปตั้งฟาร์มว้ายพี่น้องบักงามเลยแล้วฟาร์มกับของนี่พี่น้องพูดอ่ะ อันนั้นทับแล้วพร้อม12นั่นโอ
แม่น้
ยแม่นั่นทับแล้วพี่น้อง
ผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบแล้วพี่น้องเอาไปรุ่นเอาอีกนั่นแม่นั่นเด้พี่น้องนั่นแม่นั่น แม่อยู่กับลูกแต่ว่าลูกเพิ่นเปิดใบหมื่นกับ500เท่านั้นพี่น้องนี่ก็เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเด้น้อยๆนั่นบ่มีขาดทุนเนาะเพิ่นมาจาก
ครับผม แม่กับลูกนี่22หนึ่งครับ
อ๋อ22 ถ้าต่อใส่กันนี่22เท่านั้นเพิ่นว่า
ครับ ครับผม ครับผม
แม่ลูกนี่โคมนี่22ถ้าเปิดใส่กันเพิ่นมาจากไสก็เลย
ครับ มาสารคามนี่แหละ
สารคามเฮาพี่น้องโอ้ชุดนี่พี่น้องชุดตั้งฟาร์มบ่ธรรมดาพี่น้อง
ครับผม
อุ้ยมาเปิดชิปกับหัวชุดตั้งฟาร์มเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
086
086
8555
8555
328
328
พ่อเนกแหละครับโทรมา
พ่ออเนกมหาสารคามพี่น้องโทรมาเลยได้งัวชุดบักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องไล่ละ12 500อ่ะ12 500นั่นแหละเนาะ12,500 ตัวนี้10,000กับ500ตัวนั้น
12,000เลย
12,000แต่ว่าร่วมใส่กันนี่20,000 20,000อย่างกันเหรอ
22,000
22,000เท่านั้นพี่น้องสองตัวเปิดใส่โคมอ่ะขอบคุณหลายๆหมาเด้อให้ได้ขายทุกตัวครับผม
เบ้าแม่นเบ้าหยัง
บ้านสมหวังงัวงามเด้อ
ครับผม
บ้านสมหวังงัวงามโอเคขอบคุณหลายๆครับผม สะดวกบ่เนาะครับผม แม่นี่บ่
นี่ครับแม่ลูกครับ
แม่ลูกเนาะแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเบิ่งแม่ลูกลูกแม่คือมาสีคือกันนี่พี่น้องแต่ว่าตนโตดีดีพี่น้องนี่อุ้ยเบิ่งเหลี่ยมโตลูกเพิ่นพี่น้องเหลี่ยมโตจัดนะเขาเอิ้นว่าเหลี่ยมโต ลูกผสมบามันแล้วพี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นบ้านๆเฮาถ่ายสูง135ได้สีออกมุมๆพี่น้องสีแดงงามแต่ว่าลูกงามเด้พี่น้องเบิ่งการยืนลูกเพิ่นเหลี่ยมโตมาจัดนี่พี่น้อง หน้าตาตนโตดีลูกสาวเพิ่นเป็นตาฮักครับพี่น้องนี่เปิดไว้
21,500ครับผม
21,500 2ตัวเด้พี่น้อง
ครับผมต่อได้อีกครับผม
2 ตัวต่อได้อีก 21,000 กับ500ต่อได้ลูกสาวงามเด้พี่น้อง
ครับผมลูกแม่งามสวยครับ
รับประกันลูกงามลูกแม่พร้อม10,000โอ้โทษ
ครับ
21,000 กับ 500พี่น้องนั่นแม่สาวเท่าไหร่นั่น
1,500 ครับแม่สาวกันครับ แม่สาวห้องไว้14,000ครับผม
14,000พี่น้องแม่สาวงามของเพิ่นเด้พี่น้อง
ต่อได้คือกัน
ต่อรองได้อีกนี่แม่สาวเพิ่นพี่น้อง เนาะแดงจัดจ้านต้นโตดีเหลี่ยมโตดี14กับ500เพิ่นอ๋อเพิ่นขายแม่ออกไปแล้วเหลือตัวเดียวนี่พี่น้องอ่ะ ลูกมัน14กับ 500บ่
ครับผม แม่นครับต่อได้ครับต่อได้
14 500 ต่อรองได้อันนั้น21,000กับ500ลูกสาวงามพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามเพิ่นมาจากไส
มาจากสารคาม
สารคามคือกันเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
061ครับ
061
634
634
9830
9830พี่น้องทบทวนราคา
พออยู่สารคามครับ
พ่อยังก่อ
วันครับ
พอวันสารคามเนาะ
วันสารคามครับผม
วันสารคามพี่น้องเพิ่นได้มาแม่ลูก
ครับแม่สาวน้อย
ลูกแม่ลูกงาม21 500แม่สาวหน่อย14 500งามงามพี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้
ครับผม
ขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับ
ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผม
ครับผม
ยางมาหาพอลี่พอลี่อยู่ทางไหนเนาะพี่น้องแม่นพอลี่อยู่บ่ทางนี้ มาพอโอกาสเพิ่น เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่พี่น้อง <laughs> <laughs>
15,000
พอพรได้มาจากตัวครับ
นี่ครับแม่ลูก
แม่ลูกบ่ โอ้ขออนุญาตเนาะแม่นี่ท้องแล้วพี่น้อง
มัน
อ่างลางแล้วพี่น้องอ่างลางแล้วใส่พ่อหลอดไว้บ่
รอดนะนี่
โอ้นี่เด้โอ้ปาดมาใบใหญ่เถอะปาดเจ้านิวสติงพี่น้อง บ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงามระดาฟาร์มใส่ไว้คือกันนิวสติงพี่น้องพอไม่พอดังอุ้ยพี่น้องเพิ่นใส่เปิดเท่าใดบาทนี่แม่ลูกว่าแม่นี่
แม่เนี่ยเปิด27ครับ
27แม่ท้องกับนิวสติงเลยพี่น้องพอไม่นิวสติง เปิดไว้27ท้องแล้ว7เดือนเพิ่นว่าประกันท้องพร้อมเรียบร้อยแม่ท้ายสูงอยู่135ต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งเอานี่27แม่สาวน้อยละบาดนี้
สาวน้อยเปิด16ครับ
16ซื่อๆแม่สาวน้อยเปิด16ซื่อๆพี่น้องสีสันดีเป็นตาเลี้ยง16ซื่อๆได้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ต้นโตงามโอ้งามอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ17เพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้16กับ27โอ้ยพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
093
093
476
476
3976
3976พ่อพรจากกุดชุมเนาะ
คุ้มครับ
เพิ่นได้งัวมาผู้ใดสนใจฝ่าวโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอาโอเคเอาขอบคุณหลายๆเด้อมันๆครับผม ให้ได้ขายเบิดสุดโตอ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายได้มาจากโตครับมื้อนี้
แม่มาสี่ตัวครับ
นี่แม่นอยู่บ่
แม่ครับแม่ลูก
อุ้ยแม่ลูกพี่น้องแม่ลูกสี นินๆเนาะเขาเอิ้นสีนินพี่น้องลูกก็คือแม่ ลูกแม่อยู่บ่
ลูกตัวผู้ครับ
โอ้ลูกตัวผู้ปาดบักหลา
ยังบ่ทันได้ถึงเดือนเลย
บ่ทันถึงเดือนงามงามพี่น้องลูกผู้เด้สีแม่
บอกมาแน่บอกมาแน่
กับสีเพิ่นนี่งามครับพี่น้องเปิดเท่าใดคมนี่
เปิด9,500 19,500ครับ
19,500เด้พี่น้องบ่พอ22,000ตัวลูกชายงามลูกชายเพิ่นนี่แม่เพิ่นพี่น้องสีออกบักตาลสุก
แม่น
สีมุมๆสีนินๆ
ครับ แม่น
19,500ขาวๆแม่นอยู่บ่
เพราะเขาบ่แม่นครับแม่นแต่แดงๆ
โอ้แม่แดงๆเท่าใดนั่น
ครับงอหู
เท่าใด
ตัวนี้บ่ครับตัวนี้อยากได้15,500ครับ
ครับ 15,500แม่สาวน้อยโค้งสร้างพี่น้อง15,500โค้งสร้างดีสายหูพี่น้อง15,000แม่นเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง15,500เด้อพี่น้องนี่โค้งสร้างดีดีสายหูพี่น้องผู้ใดมักสายหูตอบโจทย์ได้เลยแม่สาวเด้อพี่น้องนี่
แม่สาวครับแม่
แม่สาวท้ายสูง135ได้เป็นงัวโค้งสร้างงัวสายหูซ้ำนี่อายุยังหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อได้โค้งสร้างเพิ่นดี15,500เอาเช่นี่เด้บักใหญ่ โอ้นี่บ่นี่เท่าใดนี่
ตัวนี้ก็เปิดไว้18,500ครับ
18,000 ป้าดพี่น้อง18,500แม่บักใหญ่พี่น้องยาวอาดลาดต้นโตน้ำไตหางเพิ่นแข้งขาเพิ่นดีเบิดพี่น้อง
แม่น
18,500 บุ้ยพี่น้องมาเบิ่งงัว18,500เขาแต่งให้เรียบร้อยพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดอีกเบิ่งหน้าตาต้นโตแข้งขา ขาโบดเต็มพิกัดเลยพี่น้อง18,500เด้อแม่นี่พี่น้องแต่ว่าอยากขาดน้ำเลี้ยงแน่เท่านั้นพี่น้องเนาะงัวหน้าแรงไว้จังซี่พี่น้อง หญ้าอึดซุมื้อนี่มันก็เลยเป็นจังซี่เอาไปเติมเอา18,500
ครับ18,500 15
15,500กับแม่โคมนั่น 21,000 เอา19,500ปาดโทษพี่น้อง
19,500 บ่ถึงหมื่นจักบ่ถึงสองจักตัว
บ่ถึง 2จากตัวเอาขออนุญาตเบอร์โทร
061
061 118
118 7414
7414พี่น้องผู้ใดสนใจฝ่ากโทรมาต่อรองโดยเฉพาะสายหูสนับสนุนพี่น้อง15,500เป็นต่อรองของเพิ่นขอบคุณหลายๆหมานเด้อ
ครับ
บักใหญ่นี่ของผู้ใดซะ โอ้บ่ของเพิ่นนี่บ่ อุ้ยแม่บักใหญ่พี่น้องสายพัฒนาสายบามันใหญ่อีหลีท้ายสูง160ได้เอาผมถ่ายไว้ถ้าเพิ่นอนุญาตพี่น้องแข้งขาดีดีน้ำไตดีพี่น้องพูดนะ เอ้าอันนั้นบ่แม่นลูกเพิ่นตัว <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองอยู่พี่น้องแต่ว่าถ่ายไว้ อันตัวนี้ของผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะนี่ของผู้ใดเนาะตัวนี้เนาะ พี่น้องมันขาดน้ำเลี้ยงเอ้า อันงัวน้อยพี่น้องบักผู้น้อยของผู้ใด สูงบ่พอร้อยพี่น้องนี่น้อยๆอยู่นี่ผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงเอาไปให้เพิ่นกินหญ้ากินยูกินอาหารเอาไปเลี้ยงต่อสายบ้านๆสายไทยกี่เฮาพี่น้องน้อยๆน้อยอีหลีเด้พี่น้องเนี่ย เดี๋ยวเพิ่นเปิดเท่าใดงัวผู้ใดเนาะ น้อยๆนี่ของผู้ใดเนาะ เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ แม่ใหญ่ๆแม่นอยู่ครับผม
อันแม่ใหญ่จะได้ 332ครับ
เปิดเท่าใดครับ 32อุ้ยพี่น้องแม่บักนี้
แม่ลูก แม่ลูก
ฮะ
แม่ลูก
แม่ลูกสบายโอ้ยผมละว่าบ่แม่น
มันอยู่น้ำกันน่ะก็เลยแม่ลูก
โอ้ก็เลยอยู่นำกันก็เลยแม่ลูกเฉพาะลูกเพิ่นเท่าใด
ลูกมัน33กับ3,000
3,000 พี่น้อง
ครับ มันเป็นลูกกันช็อกโกแลตนะ
บานมันออกมาแม่มันนั่นบ่
ช็อกโกแลตกับช็อกโก้
โอ้ 3,000 ว่าซั่น
3,000 3,000
เป็นตาอุ้มไปเลี้ยงเดี๋ยวเนาะเอาไปใส่หญ้าใส่หัวอาหาร
แม่กินยาดีดีดิเบิ่งนี่
เบิ่งติล่ะ
กินยาดีดีนี่
<laughs> มันอดตัวนี่มันอดอยู่โอ้ยพี่น้อง 3,000 ซื่อๆนี่ มันบ่ได้กินนมเด้นี่ขาดนม ฮะ
มันบ่กินนมหรอกครับ มันบ่กินนมมันกินยาด้วย
บ่มี นี่แหละ 3,000 พี่น้องอุ้ยต่ำสุดของมื้อนี้ได้นี่ราคาต่ำสุดมื้อนี้ 3,000 พี่น้อง
ครับ สบายสบาย บ่ครับ
บ่ตัวนี้3หยังก่อ
32ครับ
32เพิ่นว่าพี่น้องอู้ย
32ต่อได้
ต่อรองได้แม่บักใหญ่นี่32พี่น้องป้าโทษพี่น้องพูดน่ะแม่บักใหญ่ต้นโตดีท้ายสูง160ได้32เพิ่นเปิดไว้แต่งเขามาเรียบร้อยลูกเพิ่นเพราะว่ามันมาอยู่นำกันเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเลี้ยงนำกัน
ครับ
3,000 เพิ่นเปิดไว้
มันเลยยุ่มกันเลย
โอ้มันก็ฮักกันบาดนี้เนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทร
แม่มัน 063
063
010
010
4991
4991พี่น้องแม่สาว บักใหญ่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้33อันนี้ก็3คือกันแต่ว่า 3,000 พี่น้อง <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆเด้อมันหมาครับผมโอ้ยพี่น้องไปตาเอาไปเลี้ยงตัวนี้พี่น้องอ่ะ
กินหญ้าเก่งดิ
กินหญ้าเก่งคักว่าซั่นบ่โดนก็อ้วนเพิ่นว่าโอ้ยอีหล่ะบักละ พี่น้องน้อยๆอยู่เด้นี่พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงต่อ 3,000 ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้เอ้า ย่างต่อพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัว <laughs> เอ้า งัวตัวนี้มันเป็นจังได๋เอาแหม <laughs> มันดื้อมันดื้อ <laughs> ไม่ โอ้ยของจอมโหดตัวนี้กะย้อนมันคือเจ้าของ <laughs> แม่นอยู่บ่ของจอมโหดอยู่ปาดพี่น้องจอมโหดกับงัวเพิ่นพี่น้องจอมโหดว่าปีกับงัวเพิ่น <laughs> มาคือกันแท้ โอ้ยพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่จอมโหด 23,000 โตผู้พี่น้องเอาไปคุ้มฝูงก็ได้บ่มีย่านผู้ใดคือเจ้าของเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> จอมโหดว่าปี 23,000 ปาดบ่น้อยเด้พี่น้อง อุ้ยต่อรองได้อีกเพิ่นว่าจอมโหดว่าปีอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
088
088
736
736
1670
1670หยอกอยู่เบิดมือนี่นะ <laughs> จอมโหดบ่ได้ไปไสดอก23เด้พี่น้องบักผูตัวนี้เอาไปต่อยอดได้ขี้ดื้อขี้ดื้อจอมโหดเพิ่นเอามากวนหมู่ในสนาม <laughs> โอเคเอามันมาเด้อจอมโหดเด้อ <laughs> เอาขออนุญาตครับผม มาเบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้องคู่นี่สมางามลูกสาวงามงามตัวนี้เขาธรรมชาติตัวนั้นก็เขาธรรมชาติบ่ได้แต่งธรรมชาติเบิด
ธรรมชาติเลยครับบ่ได้แต่งได้หยังธรรมชาติ
เปิดเท่าใดแม่นี่
คู่นี้
โอ้ขายเป็นคูเป็นโคม
40,000ครับ
40,000 กับ 1,000 เอาไปนำกันซะเพิ่นว่าเนาะ
ไปนำกันซะมันคอกเดียวกันมันคือกันพร้อม
อู้ต้นโตดีมันคอกเดียวกันมันคือกันพร้อมพิษตาเขา
มันติดกันดีหน้าตาคือกัน
หน้าตาคือกันอีหลีเด้อพี่น้องนะหน้าตาคล้ายกัน
มันคอกเดียว
41
ครับ41
โอ้ยเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง สูง135ได้พี่น้องบ่มีตำหนิหยังพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งหางเบิ่งเครื่องเพิ่นงามเบิดตัวนี้ก็งามเนื้อหนังดีพี่น้องโอ้
หนาตัวนี้ได้สูง
เนาะตัวนี้ได้สูงตัวนั้นได้หนาโอ้ได้คนละอย่างแต่ว่า41ล่ะเพิ่นเปิดไว้โคมนี่พี่น้อง
ตัวนี้ได้หัวโล้นธรรมชาติ
โลนธรรมชาติพร้อมเพิ่นมาจากไส
มาจากสมเด็จครับ
สมเด็จนี่เนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ครับ 092
092
823
823
3084 ครับ
3084เพิ่นมาจากสมเด็จร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรอง41เพิ่นเปิดไว้2โตพี่น้อง
41
โอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อครับผม
ครับ
อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเด้อพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศอุ้ยงัวจิ๋วเพิ่นเอามาเปิด สนาม4โตพี่น้องพูดอ่ะ กัดแองกัดผมก็บอกผิดจิ๋วเพิ่นว่าแองกัดพี่น้องงัวงามแองกัดพูดอ่ะเพิ่นผูกไว้พี่น้องในห้อยเพิ่นผูกไว้จักเพิ่นไปไสเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างมาพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ้านสมหวังงัวงามพยายามหาสายหูให้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะมาเบิ่งห้อยบุญหรือห้อยสัง จื้อเพิ่นกับว่าท่านใดพี่น้องสองคนขออนุญาตครับ ห้อยสังนี่เนาะ ห้อยสังเพิ่นได้มาสองแม่สาวบ่สองแม่สาวพี่น้องแม่น้อยเท่าไหร่
แม่น้อย 16,000ครับผม
16,000แม่ใหญ่
แม่ใหญ่23ครับ
23พี่น้องมาเบิ่งงัว 16,000พี่น้องแม่สาวหน่อยงัว 16,000 หน้าตาแข้งขาดีเบิดพี่น้องท้ายสูงประมาณ125บวกแต่ว่าต้นโตดีเขาบ่ได้แต่งพี่น้อง 16,000เท่านั้นพี่น้องแม่สาวตัวนี้ 16,000 น้ำไตก็ดีแข้งขาดีเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอานี่ 16,000 ตัวนั้น23 23สูงขึ้นมาท้ายสูง135บวกพี่น้องน้ำไตดีแข้งขาดีเบิดพี่น้องพูดนะ35 135แต่ว่าเปิดไว้23เด้พี่น้องแม่นี่ เปิดไว้23พูดนะเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นพี่น้องพูดนะเนี่ยสองตัวห้อยสังเพิ่นได้มามื้อนี้อ่ะ สองแม่สาว ต่าง หุ่นใหญ่กับ23หุ่นน้อยกับ16เพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยสัง
062ครับ
062
89
89
57
57
517ครับผม
517งวดมึงหันนี่พี่น้องผู้ใดมานเนี่ยเนาะว่าซั่นห้อยสังมานอยู่วะ
บ่หมานครับ
โอ้บ่หมานเนาะท่าน โอ้
เบอร์โทรประจำ
เบอร์โทรประจำเนาะห้อยมีคือกันที่14ก็เคยออกเขาเพิ่น <laughs> ห้อยมีห้อยสังห้อยบุญมีแต่เลขลงท้ายด้วย1เบิดพี่น้อง1714ห้อยบุญเท่าใดเนาะ16 17เด้อเลขงวดนี้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานๆเด้อห้อยสังเด้อห้อยสังอาจสามารถเพิ่นได้มา2แม่สาวพี่น้อง2โต23 16ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้องอ่ะย่างต่อเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการซื้อการขายไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงัวราคางัวมื้อนี้เป็นจังไดพี่น้องตัดสินเอาเด้อพี่น้องเด้อผมก็บ่กล้าสิว่าจังไดเพราะว่าราคามันก็
เอาสิไปตึง1,000 ไป
ถ้า ตามผมว่านี่บ่ทัน
ตึง1,000ไปโดนกันเลยเอาไป
ขึ้นปานใดล่ะพี่น้องเนาะบ่ทันขึ้นปานใด
ไปเป็นร้อยเดียงดูว่าเก็บแข้งเก็บขาหรอก
ขออนุญาต มานซะบ่มานแล้วบ่ลูกมานแล้วบ่ บ่ทันขายนี่บ่ตัวนี้บ่ ได้มาตัวเดียวบ่
บ่โดนกันไปเลย
บ่
มีควายอยู่ครับ
โอ้มีควายอยู่
เอา
ฮู้บ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงามบ่
เจ้าได้ดีแล้ว
เคยเบิ่งบ้านสมหวังงัวงามบ่
ไป
บ่เคย <laughs> เบิ่งเด้อบ้านนี่เด้อ ขอโทรศัพท์พอเบิ่งเด้อบ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวัง Channel ว่าซั่นเด้อเบิ่งเจ้าของข่อยสิเบิ่งเจ้าของเด้ออีพอขอเบิ่งบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังงัวงามได้ไหมเพิ่นเปิดเท่าใดเนาะนี่ตัวนี้พอเพิ่นขายเท่าใด ฮะ พอเพิ่นสิขายเท่าใด พอเพิ่นสิขายเท่าใด
บ่รู้เหมือนกัน
บ่ฮู้คือกันโอ้บ่ฮู้คือกัน <laughs> พอเพิ่นค่าล่าคุยอยู่มันมาเด้อลูกเด้อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย โอ้งัวหลายพี่น้องอ่ะพาเลาะพายางเบิ่งบรรยากาศไปนำเบิ่งพี่น้อง ลางคนก็สิว่าเอ้าคือพายางว่าซั่นมันก็บ่ทันได้จังหวะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิหาจังหวะถ่ายทำแต่ว่าผมสอดส่องสายตาหาสายหูบ่เห็นเด้พี่น้องต้องขอโทษขออภัยสายหูเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งพี่น้องมันหลายอยู่เด้พี่น้องงัวหลายอยู่แต่มันบ่มีสายหูตัวละพี่น้องพุ่นน่ะมันบ่มีสายหูอู้งัวหลายพี่น้องหลายแฮงพุ่นน่ะ
ครับมันจะได้เบาบางกันไปครับเอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลย เอาพี่น้องผู้ใดขายเอาเข้าคอก
บ้านสว่างงัวงามสิหาโตปิดชิปซั่นเด้พี่น้องเลาะมานี่สิพยายามหาโตปิดชิปให้ได้พี่น้องเนาะ ไป มันอยู่โซนที่ออกมาทางควายแน่ล่ะพี่น้องเนาะทางนี้โซนควายแน่ก็สิขออนุญาตหาตัวปิดชิปให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกบ่นายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสายเทาสีขาวพี่น้องพุ่นน่ะ บักงามเลยพี่น้อง ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตปิดชิปกับแม่สายเทาเปิดเท่าไหร่ครับนี่
30,000
30,000เนี่ยพี่น้องแม่บักใหญ่สายเทา30,000เพิ่นเปิดไว้แข้งขาดีเบิดท้ายสูง155ได้อุ้ยยาวอีหลีพี่น้องสายเทาหนัง เนื้อหนังดีพี่น้องแข้งขาดีหางดีเบิดนมสีเต้าน้ำไตดีเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องเด้อรายละเอียดพี่น่ะเบิ่งหน้าตาตนโตตะนอกตั้งตรงขาหน้างามสายเทานี่บ่ต้องห่วงพี่น้องเอาไปใส่พอแดงแดงจึงครึ่งแล้วลูกเพิ่นเปิดไว้30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องหน้าตาสายเทาแข้งขาเพิ่นเบิ่งเอาพี่น้องพูดน่ะ30,000ได้พี่น้อง30,000 บาทตนโตดีสายเทานี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเนื้อหนังมังสา เพิ่นมาจากไสครับผม ร้อยเอ็ดเท่าเนี่ยแหละเนาะขออนุญาตเบอร์โทรนะครับผม โอ้เพิ่นไม่มีเบอร์โทรพี่น้องว่าสิปิดคลิปกับเพิ่นเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเสียดายพี่น้อง30,000แต่ว่าเป็นตาซื้อของเพิ่นเด้พี่น้องพูดอ่ะ เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดนี่เนาะอ่ะพี่น้องปิดคลิปกับงัวงามเพิ่นแต่ว่าเสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรอ่ะขอบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คงสิพบพ้อกันกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้อง